วังเวียงเป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขา แล้วก็มีแม่น้ำซองไหลผ่าน เรานั่งรถไฟจากหลวงพระบางไปวังเวียง ขบวนนี้เป็นรถไฟธรรมดา เพราะว่าเราจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงไม่ทัน เราไปเดือนมีนา คนเยอะมาก คนนั่งเต็มแทบทุกที่นั่งเลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาที ก็นั่งชมวิวไปเพลินๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี พอเข้าเขตเมืองวังเวียงก็จะเห็นภูเขาสูงๆแบบนี้สวยเลย
ออกจากสถานีรถไฟมาก็เจอวิวนี้เลย ภูเขา สถานีหน้าตาเหมือนกันเลย
หน้าสถานีก็มีรถบัสเข้าเมืองมาจอดรอเรียกผู้โดยสาร วิวจากที่พักเลยนะ ก็เห็นบ้านเมืองแล้วก็ภูเขาประมาณนี้เลย เราพักอยู่ในย่านที่มีโรงแรมแล้วก็เกสต์เฮาส์เยอะมาก ตอนค่ำเราออกมาหาของกิน เจอร้านโรตียาวเรียงรายเต็มถนนเลยเยอะมาก ทางฝั่งแม่น้ำก็มีร้านอาหารริมน้ำสว่างไสว ตอนเช้าเดินออกมาหน้าที่พักก็เจอตลาดเลย
เข็งรถเข็ง
ใครมีอะไรเขาก็เอามาขายกัน เดี๋ยวพอสายๆเขาเตรียมกันหมดละ
คือ
ม่วนกว่าผม
หายนี่ เฮ้ยบอล บอลลูน
10,000 กีบเองอ่ะ
ฮะบอลลูนไหน
เห็นแล้วขึ้นแต่เช้าเลย
การขึ้นบอลลูนชมวิวเป็นกิจกรรมที่นิยมมากที่นี่ แล้วที่เนี่ยคุณจะได้ขึ้นบอลลูนในราคาที่ถูกที่สุดในโลก เพราะค่าเงินที่นี่ถูก ส่วนสิงห์พื้นราบอย่างเราเช่ามอเตอร์ไซค์ไปจ้า มอเตอร์ไซค์ที่นี่ขับยากกว่าที่หลวงพระบาง พอดีทางที่เราจะไปเที่ยวต้องผ่านถนนใหญ่รถจะเยอะ แล้วก็ฝุ่นเยอะมาก วันนี้เราจะไปถ้ำน้ำกันก่อน พอเลี้ยวจากถนนใหญ่มาก็เป็นถนนดินแบบนี้เลย นี่ไม่ได้มาผิดทางนะ มาถูกแล้ว ตรงนี้มีด่าน
ต้องไปทัวร์
เก็บตังค่าช่วยทำสะพานนิดนึง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำซอง
นู่นทางนู้นเนี่ย
ดูน้ำสิ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลย
อ๋อ
วิวระหว่างทางก็สวยขนาดนี้ละ ส่วนทางเนี่ยคลุกฝุ่นมาก และแล้วก็มาถึงถ้ำน้ำรีสอร์ท มีค่าเข้าคนละ 20,000 กีบนะ แต่มันคุ้มมากรวมกิจกรรมและอุปกรณ์ทุกอย่าง
แล้วมันจะไปทะลุอีกข้างหรือว่ากลับทางเดิม
ทางเก่า
อ๋อไปแล้วกลับทางเก่า
นี่ไฟสายเอา
ทางเข้าถ้ำอยู่ตรงนี้เลย เราก็หย่อนตัวลงไปในห่วงยาง แล้วก็สาวเชือกเข้าไปในถ้ำ สนุกตรงนี้แหละ ทุลักทุเลนิดนึง
มาแล้วมา ก็ต้องเปียกอ่ะแล้วพ่อไปท่านั้นนะ เราไปท่านอนไงพ่อ
แล้วคนอื่นเป็นไงกันบ้างอ่ะกูเปียกทั้งตัวไปแล้วอะ
เอาไป น้ำใสอะเนี่ย ปลามีปลา
เข้าถ้ำแล้วนะ นั่งห่วงยางไหลเข้าไปเรื่อยๆ
ตัวมันหมุนน่ะ
ถ้าเป็นช่วงที่น้ำขึ้นสูงก็จะไม่สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้
ทำไงตัวถึงไม่หมุน
เรียกได้ว่าเป็นการนอนชมถ้ำเนาะ แล้วก็เย็นสบายด้วย เพราะว่าตัวจุ่มน้ำอยู่ตลอด เข้าไปประมาณ 15 นาทีก็สุดเชือก แล้วก็ออกทางเดิม แต่จริงๆถ้ำเนี่ยยาวไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ไปต่อ เราจะไปเล่นน้ำต่อที่บลูลากูน 4 นะ เมื่อกี้มีป้ายบอกทางไปถ้ำ แถวเนี้ยถ้ำเยอะมาก เพราะว่าเป็นเขาหินปูน มีเป็นร้อยเป็นพันเลยอะ ตรงนี้นะไปถ้ำหลุบกับถ้ำหอย แต่เราไม่แวะเราไปต่อ มีป้ายบอกทางเล็กๆอยู่ข้างทาง ย้ำว่าเรามาถูกทางแล้ว แต่จริงๆหลักๆเราก็ใช้ Google Map นะ มาถึงแล้วบลูลากูน 4 ค่าเข้าคนละ 10,000 กีบ คุ้มมากอีกเช่นกัน รวมกิจกรรมทุกอย่าง
บลูลากูนออกเขียวๆฟ้าๆเนาะ
น้ำที่นี่ไม่ได้ออกสีฟ้าสักเท่าไหร่ ออกไปทางสีเขียวซะมากกว่า แต่ยังไงก็สวยมาก เรามาที่นี่เพราะว่าอยู่ใกล้กับถ้ำน้ำที่เราจะมาอยู่แล้ว
อาบ เตียงนอน น่านอนมาก
แล้วคนในเมืองก็บอกว่าบลูลากูน
แล้วก็
1 กับ 2 คนเยอะมาก
บลูลากูน4
ถึงจะเป็นหน้าร้อนแดดมาเต็ม แต่น้ำเย็นมาก
เป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานี่แหละ แล้วมันก็จะ
เป็นน้ำธรรมชาติที่ไหลออกมาจากภูเขาตรงนั้นน่ะ แล้วเขาก็มาทำเขื่อนกักน้ำไว้ให้เป็นบ่อเล่นน้ำ ปลาก็ยังมีอยู่ตามธรรมชาติเลยนะ
เขามีห่วงยางแล้วก็ชูชีพให้ เอาพูดลงไปแล้ว
หนักแล้ว
เราก็ต้องมาลองกันบ้างนะ โรยตัวลงน้ำกัน โหนเชือกก็มีอ่ะ ไปรอบหน้า
ไป ไปไปไป โอ้ย งามทุกคนแหละ มีผู้ใดไม่งาม 1 2 3 ไป ลูกค้ามาแล้ว
ส่งลูกไปลองโหนเชือกดู เผื่อจะเหวี่ยงตัวตีลังกาก่อนลงน้ำได้
ไม่ตีลังกาลงมาเลยล่ะ ยอด วิวทางนี้สวยมากเลย น้ำไหลออกมาจากมุมนู้น ก้อนหินนู้นออกมาจากภูเขา แล้วก็ไหลออกมีทางออกไปทางนู้น แล้วก็ทางนี้
ตอนเย็นยังมีเวลาอีกนิดหน่อย เราจะไปเที่ยวถ้ำจังกันต่อ
อุ้ยสะพานพังจริงๆ
ผ่านแม่น้ำซองอีกแล้ว แต่เสียดายสะพานสีส้มที่เคยอยู่ตรงนี้พังไปแล้ว
น้ำใสอยู่นะ
มีสะพานไม้ให้ข้ามแทน
นี่เราเข้าไปคณะ
ต้องเสียค่าผ่านทางอีกรอบ เมื่อกี้ตอนเข้ามาก็เก็บไปทีแล้วนะ ที่นี่จะเป็นอย่างนี้ เก็บตังค์ยุบยิบมาก แต่ก็ยังดีที่เป็นวงเงินไม่มาก
แค่นั้นเอง
เดินขึ้นบันไดไปก็ไม่สูงเท่าไหร่นะมองเห็นอยู่ มาถึงปากทางเข้าถ้ำแล้ว
เย็นจัง
ข้างในนี้กว้างมาก มีบันไดแล้วก็แสงไฟส่องสว่าง
ถ้ำกว้างเนาะแล้วก็ทางเดินดีเลยอ่ะเดินสบาย
มันเป็นรูน้ำ
ลมเย็นด้วยมีลมเข้า
อันนี้หยดหรือว่าผุดขึ้นหยดนะ ไม่เห็นนะ
ปลายถ้ำทะลุไปอีกด้านหนึ่ง ก็เลยมีอากาศถ่ายเท
ชมวิวเมืองได้ด้วย อืม เหรอภูมิ
กลับมาตรงโถงใหญ่ เราจะลองเดินไปอีกด้านหนึ่งของถ้ำดู
พ่ออยู่นี่ ทางนั้นสุดไหม
อีกด้านหนึ่งเป็นทางเดินที่ลึกเข้าไปในภูเขาเรื่อยๆ
บัลลังก์บัลลังก์ บัลลังก์มา
แล้วก็เดินไปสักพักหนึ่งอ่ะ
อุ้ยตรงนั้นมีปล่อง
ก็สุดทางไม่มีไฟแล้ว
เดินผ่านช่องแคบก่อน หาเลขเหรอคะคุณพ่อ อ
ถ้ำยังมีไปต่อเรื่อยๆ
ืม
แต่ทางเดินสุดแค่นี้
ลมเย็น
คนขายตั๋วบอกว่าเดินเป็นวันก็ไม่หมด
แล้วมันนี่ ไม่มีแสงแล้วอะ
แต่เขาไม่ทำทางต่อแล้วเพราะมันอันตราย
ชมวิวก่อน
มีศาลาชมวิวหน้าปากถ้ำ ชมวิวเมืองวังเวียง
เขาบอกเล่นได้ด้วย อุ้ยใสมากน้ำใสมากเลยอะ
เย็นละทีนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกละ
อ่ะ
เรามาหาที่นั่งชมวิวกัน
ชมวิว อยู่ในคอกวัวร้านเขาเพิ่งเปิด ชมวิวพระอาทิตย์ตกเนาะ
เช้าวันต่อมา วันนี้เราจะไปสะพานสีฟ้า ออกมาจากที่พักก็เจอบอลลูนขึ้นแต่เช้า
เดินไปก็เห็นบอลลูน
เด็กๆก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนกัน
ย่านนี้ร้านขายทอง ร้านขายคำ
แล้วก็ผ่านตลาดใหญ่ของที่นี่
อันนี้โอ้โหตลาดสดใหญ่มาก โอ้โหตลาดใหญ่อันเนี้ย ตลาดสดใหญ่มาก ใช่
ทางไปถ้ำนางฟ้าและถ้ำนอน
800 เมตร
เลี้ยวไปทางนี้อีก 800 เมตรก็ถึงละ ผ่านขัวหรือสะพานข้ามแม่น้ำซอง แวะดูนิดนึง อันนี้เป็นสะพานที่รถข้ามได้
โอ้นี่ไงสะพานสีฟ้า
มาถึงแล้วสะพานสีฟ้า
ในที่สุดก็มาถึง
อันนี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก แล้วเราก็เจอแม่น้ำซองอีกแล้ว
สวย ไปก่อนไหม
เป็นสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำซอง ทาสีฟ้าสดใส ข้ามไปฝั่งโน้นจะเป็นถ้ำนางฟ้าและถ้ำนอน มีร้านอาหารแล้วก็กิจกรรมล่องแพ มุมย้อนแสงก็สวยนะ ที่นี่มีกิจกรรมเยอะมาก มี zipline
นะ zipline
มีล่องแพพายคายัก ล่องห่วงยางเข้าไปในถ้ำ เดินชมถ้ำถ้ำนางฟ้าเขาก็ว่าสวยนะ
ฟัง ว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำด้วย
เสียตังค์เข้ามาเลยนะ
รีวิวห้องน้ำ
แอบพามาดูห้องน้ำนิดนึงห้องน้ำที่นี่ทำดี
ที่นี่ห้องน้ำดี
ทางไปถ้ำนางฟ้า วันนี้เราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายนี้เราจะเดินทางกลับแล้ว
ล่องห่วงยาง ก็จะเหมือนเมื่อวานที่เราไป
กลับแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟจากวังเวียงไปเวียงจันทน์
เอาเดี๋ยวนะ
แล้วถึงนั่งรถโดยสารจากเวียงจันทน์ข้ามสะพานมิตรภาพไปที่หนองคาย
รถไฟมาแล้ว
คราวนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงแล้วนะ
ในตู้รถไฟ
The door is about to close. บรรดาท่านหญิงและท่านชาย
มีห้องน้ำ
ประตูรถไฟจะปิดแล้ว กรุณา
ไป Vangvieng
随身携带物品，请放在行。
ถึงแล้วนครหลวงเวียงจันทน์ เร็วมากเลยอะจากวังเวียงมาไม่ถึงชั่วโมง เอามีรถรอเรียงรายแท็กซี่รถบัสรถตู้เราไปอันนี้นะสะพานมิตรภาพ 20,000 กีบ อ่านไปฝั่งโน้น
หลังจากผ่านตม.มาแล้ว ก็ซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่ง นั่งรถเมล์ข้ามสะพานมิตรภาพ คราวนี้เข้าหนองคายแล้ว ข้ามแม่น้ำโขง เข้าเขตประเทศไทยแล้วทุกคน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ